จูเนียร์ครับได้อะไรมั่งวันนี้ อันนี้เป็นอะไรลูก ว้าววันนี้ได้อะไรเยอะ
นี่พวกครับ
ได้อะไรลูก
แม่พวกครับ
โทมัสพ่วงเหรอ
มาพวกครับ
โอเค ได้กี่คันเนี่ยโทมัสพ่วง
สอง
สามเหรอเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้เขามีชื่อว่าอะไรอันเนี้ย
พอบี้
โทบี้ แล้วอันนี้อ่ะ นี่ได้อะไรมั่งเนี่ย
เจม
ได้เจมส์ใช่ไหมเจมส์แล้วอะไรเบอร์6อะไรครับเนี่ย
เพอร์ซี่
เพอร์ซี่โอ้ แล้วมีอะไรอีกอ่ะอันนี้รถไฟความเร็วสูงเหรอ
ใช่
วันนี้จูเนียร์มาอะไรที่ไหนครับมาที่สตาร์ทู
ที่ ร้านเคฟซี
อ๋อมากิน KFC ด้วยแล้วก็มาซื้อรถไฟด้วยนะคะ โอ้ได้เยอะเลยอ่ะ แล้วอันนี้เป็นอะไรของโทมัสน่ะลูก เป็นเหมือนที่ใส่ของเลยใช่ไหม
ใช่ที่ใส่ของ
ไหนแม่ขอดูหันให้เพื่อนๆดูหน่อยเป็นแบบไหน อ๋อมันเป็นที่ใส่ของโทมัส ทำไมได้เยอะจังเลยได้อะไรอีกเนี่ยมินเนี่ยนด้วย
เนียน
เออเยอะเลย พี่อยากกินอะไรครับ นักเก็ตอร่อยไหมลูก
อร่อย
KFC
เคฟซีไก่นักเก็ต
ไก่นักเก็ตอร่อยไหมครับ อันนี้น้ำจิ้มอะไรของหนูอ่ะซอสเหรอ ซอสมะเขือ
สมะเขือ
โอเค
เป็นครัว
เฟรนช์ฟรายวันนี้เอาพี่เจมมากินด้วยเหรอ ให้เจมกินด้วยใช่ไหม ทำอะไรครับ <laughs> ให้เจมกินด้วยเหรอ อ๋อพอแล้ววางไว้แยกของกินลูกกินเลย อร่อยไหมครับ
อร่อย เป็นไฟ
อร่อยไหมครับ
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายจิ้มกับอะไรครับ ซอสมะเขือเทศ ขอชิมหน่อยครับเฟรนช์ฟรายครับ อุ๊ยทำไมใจดีจังเลยเอาเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวก็พอแล้วขอบคุณครับ กินเลยลูกหนูรีบกินนะ อ่า
ไม่ต้องไปสัมผัสสัมเผิดนะ
ฟินเฟอร์ โอ้โหฟินเฟอร์
แซ่บ
เนี่ยดูนางอุ้มน้องมา
อะไรอ่ะ มันอะไรเนี่ย
ไม่กินต่ออ่ะ
ไม่กินต่อ
<laughs> กินเยอะๆกินให้หมดเลยนะ เปล่า จะได้โตเร็วๆ อืมอร่อยไหมครับ พี่เดียชอบกินเนาะนักเก็ตอ่ะเนาะ
ที่ตอนที่พอมาแหละ
กินกับพี่พลอยใช่ไหม
อยู่ในบ้าน
อ๋อ